เรามาทำความรู้จักเครื่องปั๊มกระดุมกันนะคะ วันนี้ช่างตุ้ยจะพามาปั๊มกระดุม ตัวนี้คือเครื่องปั๊มกระดุมนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวที่เราจับแล้วก็หมุนตัวข้างล่างลงนะคะ หมุนตัวข้างล่างตรงนี้ลง เราใช้มือจับหมุนลงแบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นแท่นนะคะ เป็นแท่นตัวปั๊มกระดุมก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวบล็อกวางรองบล็อกกระดุม ตัวนี้ก็ตัวด้านบนที่เรายัดผ้าลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรายัดผ้าลงไปนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นบล็อกกระดุม จะมีหลายเบอร์นะคะ ตัวนี้จะมีหลายเบอร์ ช่างตุ้ยจะใช้เบอร์ 24 นะคะ ในการปั๊ม ส่วนตัวนี้เป็นตัวช่วยเวลาเรายัดผ้าลงตรงนี้นะคะ เป็นแท่นปั๊มกระดุมนะคะ เป็นตัวปั๊มกระดุมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราจับหมุน ตัวนี้จับหมุน เขาจะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นเกลียว จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อุปกรณ์ปั๊มกระดุมนะคะ เป็นอุปกรณ์ปั๊มกระดุม เดี๋ยวช่างตุ้ยจะปั๊มให้ดูนะคะ พอปั๊มเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปั๊มเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ ตัวข้างในที่เป็นด้าย ตัวข้างในที่เป็นด้ายเขาจะเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดกระดุมแบบนี้นะคะ นี่เป็นเม็ดกระดุมแบบนี้ เราจะวางลงตรงนี้นะคะ เม็ดแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เราใช้ผ้าห่อนะคะ ผ้าห่อแล้วเราก็มายัดใส่ตัวนี้ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะพาทำนะคะ ตัวนี้คือที่เราทำเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะตัดผ้ามา 3 ชิ้น ถ้าเป็นผ้าไหมเราใช้ชิ้นเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมแก้ว มันบางนะคะ เป็นผ้าไหมแก้วมันบาง เราจะใช้ผ้าไหมแก้ว 2 ชิ้น แล้วก็ซับในชิ้นหนึ่ง วางรองกันแบบนี้นะคะ เอาซับในไว้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรเจียนให้กลมๆนะคะ ให้กลมๆ ไม่ต้องใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องเล็กเกินนะคะ เดี๋ยวเวลาเราปั๊มกระดุม กระดุมเขาจะไม่หุ้มนะคะ ผ้าเขาจะไม่หุ้มกระดุม ขออภัยนะคะ ผ้าเขาจะไม่หุ้มกระดุม นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา ตัวนี้ ตัวบล็อกขาวๆตัวนี้นะคะ เอามาวางแบบนี้ วางบนผ้า แล้วเราก็เอามายัดลงตัวนี้นะคะ มายัดลงตัวนี้นะ นี่ ยัดลงไปเลย ให้เขาโผล่ประมาณนี้ ให้ผ้าโผล่ประมาณนี้นะคะ ถ้าโผล่เยอะเกินเราก็ ตัดเจียนตรงนี้ได้ประมาณนี้นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ ยัดลงไปเลย ยัดลงตรงกลางนะคะ เราใช้มือตวัดลงตรงกลางนะคะ เศษผ้าตวัดลงตรงกลางนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ปัดลงตวัดลงตรงกลางนะคะ ใช้นิ้วยัดลงไปแล้วก็ตวัดลงตรงกลาง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะคว่ำนะคะ คว่ำลงประกบกันแบบนี้ คว่ำลงประกบกันแบบนี้ แล้วเราก็จับ ตัวปั๊มกระดุมตรงที่เขา เป็นด้ามให้เราจับแล้วเราก็หมุนนะคะ หมุนแล้วก็ตัวนี้มันก็จะขยับลงแบบนี้นะคะ จะขยับลงแบบนี้แล้วเราก็หมุนลงแรงๆให้สุดเลย นี่เขาจะค่อยๆลงแบบนี้ แล้วเราก็ตุกๆประมาณ2ครั้ง3ครั้ง กระตุกประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะได้กระดุมเม็ดสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ช่างตุ้ยใช้เบอร์24นะคะ เห็นไหมสวยไหม เป็นเครื่องปั๊มกระดุมนะคะ นี่ ถ้าเราทำเยอะๆเรามีไว้ประจำร้านเราก็ดีนะคะ นี่เราไม่ต้องไป วิ่งไปปั๊มที่ร้านไปจ้างให้เขาทำนะคะ เรามี ตัวของเราเครื่องของเราเสร็จเราก็ปั๊มได้หลายตัวหลายเม็ดนะคะ เซตนี้ช่างตุ้ยจะปั๊ม30เม็ดเลยนะคะ30เม็ดถ้าเราไปจ้างเขาปั๊มนะคะ เม็ดละ2บาท3บาทก็จะเป็นเงิน ทีละหลายบาทนะคะ นี่ถ้าเรามีเองเราก็ซื้อแบบนี้มาไว้เป็นกล่อง แล้วเราก็มาปั๊มเองแบบนี้ ช่วยประหยัดได้นะคะ นี่เราเอามาปั๊มเอง ตัวบล็อกด้านบน ตัวบล็อกด้านประกบเดี๋ยวช่างที่จะ ปั๊มให้ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวช่างที่จะปั๊มให้ดูอีกรอบเนาะ เราเอาผ้าไหมแก้วมา2ชิ้นนะคะ ถ้า เป็นผ้าไหมเราใช้ ชิ้นเดียวได้เลยนะคะ นี่เป็นผ้าไหมแก้วแล้วเราก็มีซับในชิ้นหนึ่งวางตรงกลางนะคะ แล้วเราเอาผ้าไหมแก้ว วางทับลงอีกทีแล้วเราก็ตัดเจียนให้กลมๆนะคะ ให้กลมๆนะ เราจะได้ยัดลงบล็อกได้ สวยๆนะคะ นี่แบบนี้นะ เราเจียนเราตัดให้กลมๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้ ตัวบล็อกที่เป็นด้ายนะคะ ที่มีด้ายแบบนี้นะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นนูนๆ ฝั่งหนึ่งจะเป็น แบนๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบนๆ ฝั่งนี้จะเป็นนูนๆ เราเอาฝั่งนูนๆนะคะ เราเอาฝั่งนูนๆวางคว่ำลง แล้วเราก็ยัดลงไปตรงรูตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัว กลมๆอีกตัวหนึ่งที่เป็นบล็อกแบบนี้ นี่ ตัวนี้เราจะวางบนผ้านะคะ เราจะวางบนผ้าตรงนี้ แล้วเราก็จะเอามายัดลงตรงแท่นที่เป็นรูวางกระดุมนะคะ นี่ แล้วเราก็ใช้ตัวช่วยตัวนี้ยัดลงไปอีกทีแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าผ้าตรงนี้มันเยอะเราก็เจียนออกแบบนี้นะคะ นี่ ให้เสมอกันจะออกมาสวยนะคะ ให้เสมอกับตัวแท่นตัวบล็อกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือ เสร็จแล้วเราใช้มือยัดลงไปให้แน่นๆแบบนี้นะคะ นี่ยัดลงไป เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้คว่ำประกบตัวแท่นที่วางอยู่บนตรงนี้นะคะ ตัวแท่นตัวบล็อก เสร็จแล้วเราก็จับไอตัวข้างบน จับไอตัวข้างบนคือตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะ แล้วเราก็หมุนลง หมุนลงข้างล่าง แล้วเดือยเขาก็จะขยับลงตรงนี้ เห็นไหมคะ เดือยเขาจะขยับลงนะ นี่เห็นไหม เดือยเขาจะขยับลง นี่ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้เขาจะค่อยๆขยับลง เสร็จแล้วเราก็หมุนสัก3รอบนะคะ หมุนตัวแท่นข้างบนลงมานี่3รอบ 1 2 3 นี่เราก็จะได้กระดุมนะคะ ที่สวยงาม เห็นไหมคะ เราได้กระดุมปั๊มสวยๆแล้วนะ นี่สวยงามค่ะ กระดุมปั๊มนะคะ สวยนะคะ นี่เราไม่ต้องไปจ้างเขาปั๊มนะคะ เราทำทีละหลายตัว เรามีเครื่องปั๊มเองมันก็ดีนะคะ พอเราไปจ้างปั๊มนะคะ เม็ดหนึ่งก็3บาท วันนี้ช่างตุ้ยตัดไป6ตัว เราใช้กระดุมตัวละ5เม็ด 6 5 30 30 แล้วก็คูณ3ไปก็เป็นเงินหลายบาทอยู่นะคะ แต่ละรอบแต่ละรอบ เพราะว่าเราตัดหลายตัว เราตัดหลายตัว เราก็เซฟตรงนี้ เราซื้อครั้งเดียวแล้วเราก็ได้ปั๊มตลอดนะคะ นี่เป็นเครื่องปั๊มนะคะ เครื่องปั๊มกระดุมก็จะประมาณนี้นะคะ นี่วันนี้ช่างตุ้ยมาปั๊มกระดุมให้ดูนะคะ วันนี้ช่างตุ้ยจะใช้ทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ เพิ่งจะปั๊มได้ 6 เม็ดนะคะ นี่ใช้กระดุมแบบนี้ก็สวยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ